ได้เวลาแล้วครับของขวัญชิ้นนี้ให้กับเพชรบูรณ์
โอ้โหนี่เราอยู่ไกลกันไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ตรงกลาง
ที่เหลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรถคูโบต้า
เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ใช่ที่ยืนหรอคะ
ไม่ใช่
ได้ไหมไม่ได้อีกเคยเป็นสาวรถบัมป์มาก่อนนะสิอยากยืนตรงนี้
เอางี้ เดี๋ยวให้ลงไปด้านล่างเลย
ได้ไหม
ได้
ได้โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวเพลงแรกโชว์บนเวทีก่อนเดี๋ยวเพลงต่อไปให้น้องชมพู่ตีลังกาลงไปเลย
ตีลังกาลงไปเลยฉันไม่ใช่จาพนมนะคะคุณ
นึกว่าฟ้าเจ็ด
เอาอย่างนี้เพลงแรกที่จะโชว์เนี่ยเป็นเพลงเร็วๆอยู่คนเดียวมันเหงาสิเพชรบูรณ์เด็กเพชรบูรณ์มีใครแบบพอจะเต้นแดนกับพี่ได้บ้างหรือเปล่าฮะ
โทษนะฮะนั่งสามท่านนั่นอาจารย์เชนครูอ้วนและพี่โน้ตหรือเปล่า
ไม่ใช่รายการตีสิบค่ะ
โทษฮะ
โอ้หน้าเป็นคอมเมนต์เหมือนเลยเนาะ
ครับผม
ดูสิน่ะ
อ้าวโชว์เลยดีกว่า
มีไหมฮะมีเด็กๆมาเต้นเป็นเพื่อนพี่ได้บ้างไหม
เดี๋ยวน้องๆคนไหนจะออกมาเต้นเป็นเพื่อนพี่ชมพู่ขอมือหน่อยแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มีรางวัลทุกคนใครกล้าขึ้นเวที
ใครที่ออกมาเต้นตรงนี้เดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะ
มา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  มาเร็ว
มา
นี่ลูกนะไม่อยากนะแต่แม่ที่ดันอยู่เลยนะไปสิไปสิ
มาแล้วตรงนี้เลยตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้นะคะไม่ต้องขึ้นมานะลูกตรงนี้เลยตรงนี้เลยใครออกมาเต้นตรงนี้เดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะตรงนี้เลยน้องๆ
ออกมาเต้นหน้าเวทีเดี๋ยวพอเต้นจบปั๊บนะเดี๋ยวพี่เขาเอาของขวัญมาให้หนูเลยลูก นะเอาเชิญเลยครับ
มาเดี๋ยวฟังเพลงเร็วสนุกสนุกกันก่อนรู้จักหญิงลีใช่ไหมลูก เต้นได้นะลูกนะ โอ้พอมีพวกแล้วมากันใหญ่เลยนะน่ารักมาก ตายแล้วอยากลงไปหาจังเลยอ่ะขอเสียงชาวเพชรบูรณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ กินข้าวกันหรือยังเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะอันนั้นเดี๋ยวมาสนุกกับชมพู่นะคะอยากเต้นเต้นอยากทำอะไรทำเลยวันนี้นะจ๊ะเพื่อคูโบต้าเพลงมา หันหน้าทางนู้นลูก อยากลงไปหาจังเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปหานะเด็กๆเฮ้ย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  หันหน้าทางนู้นลูก เอาจะมีวงด้วยเหรอเนี่ยสวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อย
โอ้ยดิ เด็กคนนู้นน่ารักมากอ่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีว่าไปหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงลา ดื่มกันบ้าง หลับเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปถึงสวรรค์ เต้นเฮฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีอาจถึงในถึงกันใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกันนะขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา เด็กเสื้อลายไม่ไหวแล้วล่ะจ๊ะ ที่อยู่ที่เก้าอี้เมื่อกี้ท่อนนี้ขอหน่อยได้ไหมคะอ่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 ะเซ็กซี่แข่งกับหนูหน่อยเร็วมา ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวคืนนี้พาไปเลี้ยงพาไปอัพหมากเร็วเร็วเร็วโอ้โห อ่ะอ่ะ ข้างล่างไหวไหมลูก แรงแรงลูกแรงแรงจะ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  ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงหลั่นลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจรางรา ดื่มกันบ้างหลับเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เริ่มไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปถึงสวรรค์ เต้นเฮฮาโนราตรี หน้าเวทีอาถึงในถึงกันใครควรแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจรางรา ดื่มกันบ้างหลับเป็นบางเวลาโอ้ยนี่เต้นจิโกะมาอิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปถึงสวรรค์ <coughs> เมื่อกี้เสียงฉันเองหลงใช่ไหมเนี่ย ไม่ดีค่ะเสียงนี้ฉันไม่ได้หลงนะคะนี่ดูสิลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองจริงเลยอ่ะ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 
ดูลีลาของน้องคนนี้
คนไหน
เสื้อลายสก๊อตดูไอ้จ่าไอ้จ่าเฮ้เฮ้
เฮ้ เฮ้ โอ้โหแถไปหน่อยเดินนางเดิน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  โอ้โห ทำไมผู้หญิงเด้งแรงกว่าผู้ชายอีก
โตมานี่มีอนาคตแน่นอนคนนี้
คือมีเมียตั้งแต่ป .6 จะบ้าเฮ้ยมีคนตบมุกให้ด้วยดีจังเลยขอบคุณค่ะ
เราไม่เน้นทำนองเน้นตบมุก
เราเล่นตบมุก
ใช่
เฮ้ยพวกบนเวทีเนี่ยไม่ได้ยินเสียงดนตรี
คุณอยากลงข้างล่างไหม
ดิฉันอยากลงข้างล่าง
ลงเลยลงเลย
อ่ะเดี๋ยวมีของแจก
ทางนี้ ทางนี้ โอ้โห
ของแจกของน้องด้วยเดี๋ยวให้คุณชมพู่ไปแจกเองเลย
นึกว่าตัวเองเป็นจาพนมหรือไง
เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอยากจะลงไปหาใกล้ๆลงไปดวลลีลากันน้องดีกว่าไอเด็กๆชาวเพชรบูรณ์
น้องๆอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะน้องๆอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะเดี๋ยวยังมีของรางวัลแจกอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะให้พี่ชมพู่เนี่ยไปแจกมือ อ้าวมา ไปแจกให้ถึงมือน้องๆเลย ขอเป็นตัวหน่อยจังหวะเดินจังหวะเดินกองกอง กองตึบตึบตึบโป๊ะโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะโป๊ะตึกเอาโชว์ลีลาหน่อย ไหนเมื่อกี้ไม่ชัดขอดูลีลาเอ้าเฮ้ย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศเลอไม่ใช่ผู้หญิง
โอ้
ลา
โอ้โอ้
ฉันไม่ชอบคนที่เหงาไม่ชอบคนที่เศร้า
เด็กสนุกเราสนุก
เดี๋ยวอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลเข้าไปใกล้ดีกว่า
ไปไหน
เข้าไปข้างหน้าคนดู
อ๋อ ไหนเมื่อกี้มีตัวไหนแรงๆอีก
นี่เสื้อเขียวเสื้อเขียวเขียว
นี่เหรอ
นี่คนนี้
มา
มาหมดเนี่ยมาหมดนี่มาหมดนี่เดินมาเดินมา
มาใกล้ๆมาใกล้ๆค่ะ
ให้ครูอ้วน
เล่นข้างล่างดีกว่าเนาะแม่เนาะ ใกล้กว่ากันเยอะเลยเนาะ
โทษนะครับอันนี้เหมือนรายการตีสิบไหมฮะ
อันนี้เป็นตีศอก เล่นดีมีตบรางวัลเล่นไม่ดีเดี๋ยวลากไปตบข้างหน้างาน
อ้าวเดี๋ยวอย่างนี้ถ้าเกิดลีลาเข้าตาชมพู่ก่อนบ่ายนอกจากจะได้รางวัลอาจจะลากไปเล่นในก่อนบ่ายใครเครียด
หรือว่าถ้าถูกใจจริงๆเดี๋ยวลากไปกินในน้ำ
นี่คนหรือว่าตัวอะไรฮะ
ไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกัน
อ่ะมาบทเพลงที่สองคุณชมพู่ฮะ เพลงอะไร
วงเล่นได้ใช่ไหม หญิงลีเหมือนกันเล่นได้ใช่ไหม ได้วงละมันกว่าเยอะ
มันต้องอย่างนั้นเลยทีเดียวเพลงอะไร
เดี๋ยวเลี้ยงเอ็มร้อยคนละ เต็มที่มากเต็มที่ใจป้ามสุดๆแล้วมาที่นี่
โอ้มันซื้อแมคโครด้วยคนละ8 บาท
เพชรบูรณ์นี่ หลังรถมีเดี๋ยวให้คนละลังเลย
ไปขอหลวงพ่อมา
มะขาม พี่ชายอยู่ที่นี่หนูมาเพชรบูรณ์บ่อยมากเมื่อก่อนจะบอกให้เพราะว่าปู่กับย่าเคยทำขนส่งที่นี่
โอ้โหขนส่งทางบก
ขนส่งทางอากาศมั้ง ขนส่งทางบกสิจะถามเร็วดิตกใจตอบไม่ทัน
ปู่ย่ามีมรดกตกทอดที่นี่
มีมรดกตกทอด
รวยว่างั้น
รวย
ส่วนเรา
ก็รวยอยู่ ไม่เอาสิ
จะเล่าทำไมเนี่ยปู่ย่าทำอะไร
ไม่ก็บอกว่าจะมาเพชรบูรณ์บ่อยแล้วก็ฉันจะเล่าเรื่องอะไรเนี่ยเมื่อกี้
คนพื้นที่
มาบ่อยเมื่อก่อนมาก็ขึ้นไปบนภูเขาไอ้ที่มีฐานทัพอาหาร
ฐานทัพอากาศ มันส่งมาเลย
ฐานทัพทหาร
เขาคอ
ไปทำไมฐานทัพอาหาร
ใช่ไหมเขา
ฐานทัพทหาร
เป็น
คอใช่ไหมคะ
เขาคอ
เออที่หนาวหนาวใช่ไหม
ใช่ นี่แล้วก็มาปกติเมื่อก่อนก็มาซื้อมะขาม
ซื้อทำไม
ไปทอดมั้ง ซื้อทำไมมะขามซื้อไปกินสิแล้วก็นี่อีกฟักแมว ไอ้ลูกฟักแมวไปผัดไข่โอ้ยอร่อย
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกที่เอาไปต้มกินกับไก่
ไม่นั่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อภูทับเบิกที่โอ้ยอากาศเย็นทั้งปีขึ้นไปนอนกลางเต็นท์กันเนี่ยโอ้
โอ้ย
ยลงมาลูกลืบล่ำ
<laughs> ขึ้นไปแทะกะหล่ำปี โอเคอ้าว
ผูกพันกันที่นี่วันนี้ได้มาก็ดีใจได้เด็กๆมาร่วมแจมด้วยในสุดยอดหนูมานี่แป๊บเดียวหนูรู้เลยนะ
จัดมา รู้ว่า
ว่ามีคนแอบชอบหนูอยู่
ให้ดูยังไงอ่ะทำไมรู้
ก็รู้ว่ามีคนแอบแต่มองไม่เห็นนะว่ามันแอบอยู่ กำลังมองอยู่ว่าคนไหน
ถามจริงตอนนี้ชมพู่มีแฟนยัง
เฮ้ย ว่า
ชมพู่
พี่อ่ะ
เฮ้ยคนอยากรู้ผู้ชายแอบชอบชมพู่มีแฟนยัง
เฮ้ย เฮ้ย ถามนี่ผู้หญิงถามคนเยอะมาถาม
อยากรู้ถาม
เดี๋ยว นับอยู่
อ้าว ถามจริงชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชาย
สเปค
สเปคเหรอเมื่อก่อนนี่เล่าให้ฟังเป็นความลับเลยนะไม่ค่อยมีคนรู้จริงเข้าวงการมาตลกใหม่ๆเนี่ย
จริงหรือเปล่าที่ชมพู่เนี่ยเป็นเมียเก็บของนายโยง
เมียเก็บนายโยงนายโยงลากไปตำน้ำพริกจะบ้าเหรอ ไม่ใช่เมียนายโยงแต่มาใหม่ๆนี่แอบมีน้ำพวงตอนนี้รักษาเบาหวานขึ้นตาอะไรเนี่ย
เมียนพวง
เอาดีๆให้บ้างแต่จริงๆเข้ามาก่อนบ่ายใหม่ๆเนี่ยแอบเป็นกิ๊กกับสายัน
เฮ้ย สายันนะเด๋อเหรอ
ก็จะมาปะตะตีอ่ะ ดีทำอะไรกลับบ้านดึกมันก็ไม่โกรธ
ทำไมอ่ะ
ตื่นเช้ามาเตรียมกาแฟให้มันแก้วหนึ่งแล้วสายันกินกาแฟไหมสายันเอากินกินกาแฟกับปลาอะไรสายันก็ปลาช่อน แล้วก็หาปลาช่อนให้กินกับกาแฟกลับมาดึกก็ไม่โกรธซื้อดินสอสีให้แผงหนึ่ง
ไม่กด ทำไมฮะ
โอ้ยแต่ผู้ กินอะไรเป็นอาหารก็ขี้
ดูแล้วไปมาผมว่าคุณติงต้องกับสายันอีกนะฮะ
เลี้ยงง่าย
ลักษณะคุณเอาไปกันใหญ่
พอสายันจากไปนี่ก็ไม่รู้จะคบใคร
คุณยังมีต่ออีกฮะแน่นอนคนเราเป็นคนสวย
ใช่
ผู้ชายก็เข้ามาให้เลือกหน้าเลือกกันไม่ถูกถัดจากสายันดอกสะเดาคุณไปเจอใครฮะ
ตอนแรกก่อนสายันมีอีกนะ
คุณมีเหรอฮะ
ปาต๊อก
โอ้โหคุณเล่นรุ่นใหญ่เลยนะฮะ
ปาต๊อกคบแล้วก็ไป สายันคบแล้วก็ไป
ครับ
ฉันชอบคุณคุณคบกับฉันไหม
ไม่แล้วฮะผมไม่ว่าครับพอดี ผมไม่ชอบผมไม่ชอบรีบไปขนาดนั้นครับผมยังอยากอยู่อีกนาน
อ๋อ
ฮะ
ตอนนี้ก็มีดูอยู่
จริงเหรอ
ก็มีผู้ชายเข้ามาแวะเวียนให้แทะเล็ม
โอเคก็ขอให้คุณนะครับเข้าสู่งานพิธีชาปนกิจศพไวๆนะฮะ
ดีมากแล้วก็วน3 รอบรับของด้วยยังไม่ตาย
ฉลองมงคลสมรส
บางคนสมสู่
นะเอาใจช่วยนะ
ก็ว่ากันไปจ้า
คุณครับผมอยากจะดูโชว์อีกแล้ว
ได้ค่ะ
เด็กๆรอเต้นอยู่
อ๋อเด็กๆยังอยู่ใช่ไหมลูก
ถูกต้องครับ
มาอยู่ตรงนี้ใต้กระโปรงพี่อาจจะได้กลิ่นอะไรนิดนึงลูก
กินปลาเค็มแล้วฮะ
กลิ่นน้ำหอม
เด็กๆอยากเต้นมีเพลงเต้นไหม
เอาเพลงเร็วอีกสักเพลงแล้วเดี๋ยวเราจะมีเพลงช้ามามอบให้ด้วยเพื่อที่จะไปใกล้ชิดแนบแน่นกับชาวเพชรบูรณ์
จัดไปพบกับชมพู่ก่อนบ่ายขอเสียงหน่อย
จ้า อยากโยนอาหารให้ได้เลยนะคะ
คนนะ
อยากกระเด้งแต่นมก็ไม่มี แป๊บเดียวแค่ดูก็จะไม่รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งบอกสำเป็นอ้อมน้องจะเป็นเพื่อนดูใช่ไหม ส่วนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเลยอยากบอกจังเลยฉันการให้รีบโทรหา หล่อจังเลยเบอร์โทรอื่นเธอได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ร้องได้เช่นกันจ้ะ ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงหากหลิวหากมีใจสิวไม่มีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันอะไรถ่ายได้เลยจ้ะอะไรเอาใจแลกใจให้กันไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่บอกให้ลองเจอแล้วเนื้อคู่แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าเต้นกับหนูหน่อยสิว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจชอบเลยอ่ะลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ยังวัยรุ่นอยู่เลยยังสเปคมากเลยคนเนี้ย อ่ะ เต้นแบบเด้งอย่างนี้เป็นไหมคะ ไม่ใช่เด้งข้างล่าง เด้งข้างบนสิ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้ลองแยกตัวหน้าอกแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอามา ฉันกำลังเข้าสู่บริการ ข้างบ ไม่ใช่ข้างล่างใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์อื่นเธอได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อ้าวสุดท้ายแล้ว ฉันได้กำลังเข้าสู่บริการรักถ่ายด้วยเต้นด้วยต้องใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โห โอ้โห อ้าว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 ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก โอ้ยขอเสียงหน่อยจ้า โอ้โห
ขอบคุณ
มากอ่ะคุณให้แดนเซอร์
คุณลุงเต้นสู้ตายมากเลยอ่ะ
สู้ตายมาก และหญิงลีเขาก็เด้งข้างบน บอกพ่อกระเด้งเพลงท่อนกลางเลยไหมพ่อบอกได้พอเริ่มปุ๊บสอยข้างล่างมาใหญ่เลยเมื่อกี้ พ่อสอยข้างล่างเป็นเดินนางเดอเลยอ่ะ
โอ้
แสดงว่าลีลายังดีอยู่
อ้าว
มากับใครคะวันนี้
มากับเมีย
มากับเมีย เขาผู้ชายด้วยกันจะบ้าเหรอ ต้องอันโอ้น้องชายใช่ไหมคะ
น้องชายน้องชาย
เล่นอย่างนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวนี้
ทำไม
ผู้ชายสมัยก่อนล่ำล่ำหุ่นดีๆเนี่ยเขากินโปรตีนกินวิตามินใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายโห
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายกินกันเองแล้ว ไม่เหลือมาถึงชะนีอย่างเราแล้ว
กินเรียบเลยผู้ชายส่วนใหญ่ชอบเดี๋ยวนี้อาจจะมีบางคนเป็นไม้ป่าเดียวกัน นะฮะไม่ดีไม่ดีดูยังไงผู้ชายเป็นเกย์
ผู้ชายเป็นเกย์เหรอคะผู้ชายเป็นเกย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาจับแก้วน้ำเนี่ยนิ้วกระดกอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ นิ้วก้อยเนี่ยมันจะแสดงออก
ถึงความเป็นแบบว่าเป็นความเป็นจริตเป็นผู้หญิงนิดนึง
ดูออกไหมว่าคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือผู้ชายแท้หรือเปล่า
คนนี้ดูไม่ยากถ้าเกิดว่าผู้ชายแท้ถ้าเขี่ยหัวนมแล้วหัวนมตั้งเลยผู้ชาย ดูง่ายไหม
ไหนแล้วคนนี้ล่ะฮะ
เดี๋ยวคนไหน
คนนี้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 
เมียเขาอยู่ข้างๆ ไปเขี่ยหัวนมแฟนเขา
ดู
เดี๋ยวนมเมียเขาจะมาหนีบหน้าเราเอาแต่ผู้หญิงนี่
ไหน
บริสุทธิ์โสดไม่โสดเนี่ยดูง่าย
ยังไงคะ
ผู้หญิงสอนหน่อยวิธีการชมพู่อยู่ในวงการอยากรู้ผู้หญิงโสดไม่โสดดูไง
ดูง่ายมากเลยการดูผู้หญิงโสดหรือไม่โสดเนี่ย
เฮ้ยกระเป๋าเข้า
อ้าว
วันก่อนทีแล้วมันเดินไปมันถอดแหวนเข้ามา
เคยตัวดิเมื่อก่อนขโมยขี้ขโมย
บอกนี่ว่าเมื่อกี้นี้ผู้หญิงโสดไม่โสดดูยังไง
แดนเซอร์อยู่ก่อนนะลูก
ไอ้แดนเซอร์ทุกคนนี้ไม่ต้องกลัวนะหนู
เดี๋ยวมีของรางวัลให้
ไม่มีอะไรจะให้หรอก
อ้าว มีสิ
มี
ผู้หญิงโสดไม่โสดดูง่าย
ดูยังไง
ลักษณะดูง่ายๆเลยถ้าผู้หญิงที่นั่งอยู่ตามเก้าอี้ตรงนี้นะถ้าใครที่ลุกขึ้นไปแล้วก็เดินตรงแนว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 ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำเสร็จเดินกลับมาเดินตรงแนวแนวแนวแล้วมานั่งที่เดิมเนี่ยอันเนี้ยโสดบริสุทธิ์อยู่
ฮะถ้าเดินตรงแนวกับแนวเนี่ยแสดงว่ายังโสดบริสุทธิ์
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่โสดดูยังไงฮะ
เขาไม่โสดดูง่ายมากลุกจากเก้าอี้นะกว่าจะเดินถึงห้องน้ำมาชนไอ้นั่นสะดุดไอ้นี่เข้าห้องน้ำเสร็จเดินกลับมาชนไอ้นั่นสะดุดไอ้นี่โอ๊ยเอ็นไปเอ็นมากว่าจะเข้าที่อันเนี้ยผู้หญิงไม่บริสุทธิ์
แสดงว่ามันเป็นลักษณะของอาการ
ไหนไหนไหนเดี๋ยว
มันเป็นอาการของผู้หญิงเสียศูนย์
คุณชมพู่ เดี๋ยวช่วยเดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้ยนี่ที่เห็นเดินประคองอยู่นะเนี่ย นี่เดินประคองอยู่ อยู่บ้านนี่ตีลังกาเข้าบ้านแล้วไม่รู้
ใครอยากเห็นน้องชมพู่กับลีลาคุณแม่ขอร้องมั่ง
ทำบ้า
เฮ้ยจริงหรือเปล่าโถ่
หน้าตาดีๆมาทำคุณแม่ขอร้องบ้า
เคยเห็นนะในเล่นในก่อนบ่ายชอบทำตัวเป็นคนนู้นคนนี้ทีอยู่ก๊อปปี้โชว์อยู่ในดันดาราอยู่ใกล้ปุ้ยกี่สิบเห็นคนนี้ก๊อปปี้เห็นคนนี้ก๊อปปี้ชมพู่เองก็ไม่ธรรมดา
ไม่เอา เราไม่ก๊อปเราไม่ก๊อป
เราไม่ก๊อปเราปี้อย่างเดียว
ใช่
ชมพู่อยากเห็นลีลาของน้องทรายบ้างอ่ะ
ว้าเหรอคนเยอะทำได้ไง
เฮ้ยชมพู่นิดนึงนิดนึง
มันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คนเยอะเพชรบูรณ์น่ารักเยอะแยะทำน่าเกลียดบ้าเลยบ้าบ้าแล้วคน
น้องทรายวันนี้เห็นคูโบต้าแล้วรู้สึกไงบ้าง
เห็นคุณป้าแล้วอยากกินมากเลย
นี่ฉันไม่ได้ทำนานมากแล้วนะท่าพวกเนี้ย
น้องทราย
นี่ฉันมาตะบะแตกงานนี่
นี่ไม่ได้โชว์ชุดนี้นานแล้วใช่ไหม
โอ้ไม่ได้โชว์นานโอ้เมื่อก่อนทำหมดเต้นหง่อยๆง่ายๆเอาอีกแล้ว
อยากเห็นอยากเห็นใครอยากเห็น ชมพู่กับลีลาถั่วและเชิญยิ้มปรบมือฮะปรบมือปรบมือ
ทวนมา
ปรบมือดัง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 ้
น้อง โอ ย
ที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยต้องคู ลีลาดนตรีมาถั่วและเชิญยิ้ม
โอ้ ยจะมากินกงไก่จะมาไก่กงกิ่งจะมากินกงไก่โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาขายสวยอย่างเดียวแล้ว
แม่ก็ไม่ห้ามเลยเนี่ย ผมแกล้งหลานนะแม่
แม่เดินแบบชมพู่ได้ไหมแม่
โอ้โห
ใครอยากเห็นแม่เดินแบบชมพู่ปรบมือหน่อย
นี่ เป็นห่วงแม่หน่อย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะแม่
แม่แก่แล้ว
แม่ลองดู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 
แม่มา ไหนๆก็มาแล้ว
แกล้งแม่เขาแบบ
เอางี้ไม่ต้องเดินทำคุณแม่ขอร้องก็ได้อะ
เฮ้ย
เดี๋ยว นี่ดูก่อนรุ่นแม่เนี่ยนะอย่าไปแกล้งนะวันก่อนไปงานที่สุพรรณไปคนนึงแล้วนะ
ลองดู หันหน้าทางนี้แม่หันหน้าทางนี้
ไปงานเนี่ยทำบุญเนี่ยแล้วก็ ไปละ
ไปไหนอ่ะ
ไปดำนาไงไม่ได้ใส่เสื้อในไง
โอ้โหทำไม
ก้มดำนาเหยียบหัวนมตัวเองจมน้ำลงไปเลย
แม่เป็นไงเหยียบหัวนมตัวเองบ่อยไหมแม่
แล้วเนี่ยให้แม่มาเหวี่ยง อันนั้นคนละคน
อ๋อโอเคนึกว่าคนนี้
นี่แม่นี่ถอดเสื้อในปั่นจักรยานก็ไม่ได้แล้วนะ
นี่ดูลักษณะแม่เป็นผู้หญิงเรียบร้อยกำลังอินเทรนด์มากเดี๋ยวนี้ใส่ชุดไทยเดินไปไหนมาไหน
รู้ได้ไง เขาใส่ทุกวัน
อ๋อนี่แม่ผ้าถุงใส่ผ้าถุงเป็นประจำอยู่แล้วถามจริงๆเต้นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ในชีวิตนี้เต้นบอกเป็นคุณชมพู่ถ้าคุณทำให้เขาเต้นได้ผมให้รถคูโบต้าคุณไปเลย1 คัน
ให้รถคูโบต้า
ถูก
คุณจะไปทำอะไรวะ จะขับไปเล่นตลกเหรอ บ้าเหรอให้เงินดิไปให้แต่เอา
คุณ แม่เคยดูก่อนบ่ายคลายเครียดไหม
ไปให้เกษตรกรแถวบ้าน
ลักษณะการขำเหมือนกูไม่เคยดู
แล้วรู้จักไหมตกลงคนนี้ใครรู้จักไหมคนนี้ใคร
แม่รู้จัก ตักลีลาแม่
ใครคนนี้ใคร
แม่ใคร
ไม่ ตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ดีใจมาก ที่มีคนจำได้ว่าเป็นตุ๊กกี้ไหนอะแม่ บ้าเหรอ
ที่มาดูอยู่ตั้งนานนี่คือไม่รู้จักนะ
ที่แม่ดู ที่แม่นั่งดูตั้งนานเนี่ยแม่นึกว่าตุ๊กกี้มาโชว์
ไม่ใช่แม่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ใคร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  ใครใครใครคนนี้ใครคนนี้คนนี้ใครชื่ออะไร
เมื่อกี้แม่จะออกส้มเช้งมาแล้วด้วย
แม่ขอร้องนึกว่าเป็นของขวัญพี่น้องอะไรไม่เคยทำลองทำดูแม่คูโบต้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมากกว่าที่คุณคิดเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าแม่เต้นไม่ได้แต่
เออ
อ่า
ถ้าแม่ลองดูเต้นกับชมพู่ก่อนบ่าย ดนตรีมา
เฮ้ยเยอะแม่เยอะแม่ดูหนูแม่ดูเต้นตามหนู
แม่เต้นตาม
สเต็ปก่อน
ทำมือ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 
เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมา
เดี๋ยว
เอวอะไรเอวแม่เอวเอวเอว
เอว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 
อกอกอกลิงลิงลิง
เดี๋ยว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 เฮ้ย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  แม่เขาบอกแม่บอกนมกูหมดอายุไปนานแล้ว
อ๋อ
มันจะมาทำให้กูนมกระเพื่อมอีกด้วย
แม่
แม่
อายไหมอาย
ฮะโอเค
แต่ขอบคุณมากแม่น่ารักมาก
ขอบคุณมากอ้าวงั้นเดี๋ยวมอบรางวัลให้แม่เอากระเป๋าให้แม่
ขอบคุณค่ะ
มือเย็นใช่ไหม
เดี๋ยวที่จับไม้จับมือนี้ตกลงรู้แล้วใช่ไหมว่าใคร
รู้ หนูอยู่รายการอะไรแม่
ชุมทางเสียงทอง แม่บอกชุมทางเสียงทอง
เฮ้ยให้แม่เขาตอบด้วยความจริงใจแม่จำได้หนูอยู่รายการอะไร
เฮ้ย
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอจริงแหละ ว่ากับแก๊งสามจ้ะแม่
ชมพู่มอบ
หนูมอบให้
หอมแก้มแม่ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
หนังแม่จะติดปากเราไหม
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคลแม่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบ้าเหรอแม่ขาน่ารักมากหนูขอหอมแก้มแม่ทีหนึ่งนะ
หนึ่งสองสาม โอ้
แม่อยากหอมแก้มหนูไหม
อยากไหม
หอมไหม
อยาก
เอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รอเล่นนะที่
ชื่ออะไรเดี๋ยวไม่รู้จักเลยชื่อแม่อะไร
แม่ชื่ออะไรอะแม่ แม่หมาก
แม่ฮะ
แม่หมาน
หมาน
แม่มา
หมาน
หมาน
หอหีบมอม้าสระอางอไงกอไก่งองู
นี่จบประเทศ
เต็มคืออะไรชื่อเต็ม
สมานแม่ แม่เป็นผู้ชายปะเนี่ย
แม่นี่มาเกณฑ์ ฮะ
ลูกนะ
ลูกหน้า หมาน
ลูกชื่อหมานหนูถามว่าแม่ชื่ออะไร โอ๊ย ท่านผู้บริหารคะดูลูกค้า
เดี๋ยว
ไปฟ้อง
ช่วยมาแปลภาษาให้ด้วยค่ะคุณค่ะ
ฟ้องนายฟ้องนาย
เดี๋ยวลักษณะไม่ฟ้องเหมือนกันอ่อยอ่อย
อ่อยอ่อยอ่อย
ก็ขอบคุณแม่ก่อนปรบมือให้แม่ขอบคุณมากครับล้อเล่น
ขอบคุณ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงชมพู่จ๋าอีกชมพู่จ๋าอีกสักหนึ่งเพลงหวานๆซึ้งๆหลายคนบอกชมพู่ร้องแต่เพลงเร็วมั่วหรือเปล่า
เฮ้ยร้องเพลงช้าก็ได้
เสียงได้ไหมเสียงดีไหมวันนี้เสียงได้ไหม
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่